ครับสวัสดี พี่น้องนะครับเช้าๆนะครับวันนี้นะครับ19นะครับมกรานะครับวันนี้ มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ สำหรับ ร้านวัชพลการช่างเตาเผาถ่านนะครับเรารวบรวม มีทั้ง ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ด้วยนะครับที่เราทำจำหน่ายนะครับ ก็หลักๆก็จะมีเตาเผาถ่านนะครับหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ วันนี้ก็ อีกวันนะครับที่ จะทำการส่งนะครับส่งมอบเตานะครับให้พี่น้อง ชาวจังหวัดอุบลนะครับและก็อุดรนะครับเขตอีสานนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นสายภาคเหนือภาคกลางนะครับใต้ออกนะครับเพราะว่า รถของ Business Idea นะครับจะ วันเว้นวันนะครับจะมารับ สินค้าวันเว้นวันนะครับ วันนี้ก็โซนภาคอีสานนะครับ ก็จะประมาณ4ลูกนะครับลูกนี้นะครับ เป็นฝา กิบล็อกนะครับ ถังเกรดดีนะครับถังเกรดดีนะครับถัง ที่เราใช้ในการทำเตาเผาถ่านนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น โปรเจกต์เก่านะครับที่ยังทำไม่เสร็จนะครับก็เหลือแค่ระบบขับเคลื่อนแค่นั้นเองนะครับก็ยังไม่ใส่ เป็นโซ่นะครับก็มีโซ่พ่วงนะครับแล้วก็ เราก็จะ ปั่นได้นะครับนี่นะครับ เรียกว่าจักรยานน้ำนะครับตัวนี้นะครับก็มี ตัวบังคับด้านหน้านะครับเป็นหางเสือด้านหน้านะครับนี่นะครับ ปรับทิศทางได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ก็คิดแบบแล้วก็ออกมาทำนะครับแต่ว่าผมไม่มีเวลาที่จะมา เอาไปทดสอบนะครับก็เลย ระงับไว้ก่อนนะครับโปรเจกต์นี้ก็เดี๋ยวสักพักนะครับมีเวลาว่างนะครับ มีรถปิกอัพแล้วก็จะ เอาไปทดสอบนะครับนี่นะครับมี ท่อ PVC ขนาดใหญ่นะครับ8นิ้วนะครับ ยาวท่อนละ2เมตรนะครับแล้วก็ปิดหัวท้ายนะครับ อัดกาวอย่างดีนะครับแล้วก็มีเทป กันซึมอีกรอบนะครับ กันรั่วนะครับแล้วก็มีโครงยึดไว้นะครับ เป็นโครงเหล็กนะครับก็ ต้นแบบนะครับตัวนี้นะครับถ้าโอเคก็จะอาจจะปรับปรุงหลายอย่างนะครับตัวนี้ก็คือต้นแบบนะครับเราจะทดลอง ขับ เคลื่อนในน้ำดูนะครับถ้า work ก็จะมีโครงหลังคาแล้วก็มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับ ที่ สวนนะครับโคกหนองนานะครับที่ไว้ ออกกำลังกายนะครับตัวนี้นะครับปั่นให้ออกซิเจนให้ปลานะครับก็ นำตัวนี้ไปได้นะครับก็ เป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับตัวนี้ก็น่าจะ สร้างจุดเด่นให้กับ ฟาร์มหรือว่า สวนของท่านได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจุดขายนะครับ ผมก็ ดีไซน์ขึ้นมา เป็นต้นแบบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใส่โซ่ก็น่าจะ ขับเคลื่อนได้นะครับ จริงๆนะก็เป็นแบบของ ฝรั่งนะครับ เยอรมันนะครับที่เขาทำนะครับ แต่ว่าเขาจะทำเป็น โครงไม้นะครับ แต่ว่าผมไม่ถนัดเรื่องไม้ผมก็เลยใช้เป็นโครงเหล็กนะครับ ก็มีการคำนวณนะครับรับน้ำหนักได้ ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ 390 กิโลนะครับ ก็เหลือเฟือนะครับ เพราะว่าเราใส่โครงเหล็กตัวนี้เป็นโครงเหล็กขนาด ไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ ไม่ถึง 50 โลนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดที่เขาคำนวณมาแล้วนะครับ ก็คือ รวมทั้งไม้อัดนะครับ ก็ น่าจะสูสีกันนะครับ ก็รับน้ำหนักได้ประมาณ 2 คนนะครับ ก็ไหวนะครับ ไม่จมนะครับ ไม่จมนะครับ เพราะว่าฝรั่งเขาเทสมาแล้วนะครับ ระบบนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กมาทำนะครับ ก็น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็คอยดูนะครับ คอยติดตามนะครับ ผลงานนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ ได้มีโอกาส ทดสอบนะครับ นี่นะครับใบพัดก็เป็นเหล็กหมดนะครับ หลังจากที่ฝรั่งเขาทำเป็น PVC นะครับ ผมก็ ใช้เป็นเหล็กเลยครับ ให้ทนทานไปเลยนะครับนี่นะครับ ลองดูนะครับว่าจะไหวไหมนะครับ <laughs> ก็มีคน น้องๆแซวมานะครับ เพราะว่าใบพัดมันใหญ่ไปอาจจะหนักนะครับ ก็ยังไม่เทสระบบนะครับ ก็ มีอะไรท้วงติงได้ก็ลองท้วงติงนะครับ เพราะว่าเราเป็นนักทดลองนะครับ นักประดิษฐ์นะครับ สิ่งไหนที่ เพื่อนๆติงมาเราก็มาปรับปรุงนะครับ แล้วก็อาจจะทดสอบใช้ไปก่อนนะครับ ถ้า work ก็ อาจจะติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ ทำเป็นที่ โดยสารให้ รับน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าเหมาะสำหรับ แคมปิ้งนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ หรือว่า เราชอบบรรยากาศในน้ำนะครับ แต่ว่าเรามีจักรยานขับเคลื่อน ก็ อาจจะเป็นอีกโปรเจกต์ต่อไปนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ ว่าตัวนี้ก็มีออเดอร์เตา ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็ค่อยๆเคลียร์นะครับ เคลียร์ ออเดอร์ไปนะครับ ถ้าว่างผมก็จะมาทำตัวนี้ แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งก็น่าจะเป็นทำกระถางต้นไม้นะครับ แบบ ระบบ แบบนะครับ แบบ precast นะครับ เหมือนเมืองนอกนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก เบอร์โทรด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ฟาร์มไก่ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ